สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮันนี่พายนะคะ วันนี้เราจะพามาเก็บดอกสโหน่กัน วันนี้เราจะเอาไปผัดกินกับน้ำพริกนะ แต่ว่าน้ำพริกเราจะไปซื้อเอง เราจะไม่ตำ นี่ดอกสโหน่ สดๆเลย นี่เก็บมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนผัดกันนะ อ่า แล้วเราก็จะมาเริ่มผัดนะ แต่รอให้กระทะร้อนแป๊บนึง ให้มันสะเด็ด ใส่น้ำมันลงไป นิดเดียวพอนะโอ้ เยอะไป เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ ดอกสโหน่ของเราลงไป นี่ไง เหลืองอีเลย เราแช่น้ำไว้นะ เดี๋ยวรอให้กระทะมันร้อนแป๊บหนึ่งนะ เอาดอกสโหน่ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง กระทะเริ่มร้อนแล้ว แล้วเราก็ใส่ดอกสโหน่ลงไป ใส่ทั้งหมดเลยนะ พอผัดแล้วมันจะเหลือแค่นิดเดียว รู้ไหมทำไมเราถึงต้องทำกินเอง เพราะว่าพี่พายมันไม่ชอบกินกับข้าวนอกบ้าน อ่าผัดเลย อืมกลิ่นหอมมากเลย หอมแบบเขียวๆอ่ะ คนให้มันโดนน้ำมัน ทุกดอกนะ เห็นไหมพอผัดแล้วมันก็จะเหลือแค่นิดเดียวเอง คนไปเรื่อยๆให้มันสุกให้ทั่ว อ่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ซีอิ๊วนิดนึงนะ ให้มันหอม นิดเดียวพอนะไม่ต้องใส่เยอะเลยเค็ม อ่าอันนี้เราก็ผัดจนมันสุกทั่วกันแล้วนะ สุกพอดีแหละแต่เราก็ปิดแก๊ส แล้วเราก็ใส่ถ้วยเลย พร้อมทาน ก่อนผัดอย่าลืมเด็ดก้านมันออกก่อนนะ ไม่งั้นมันจะเป็นภาระเราตอนเรากิน นี่ดอกสโหน่ของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปทอดปลาทูกันนะ ตอนนี้เราก็ตั้งกระทะไว้แล้วแหละ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนอีกสักนิดนึง ได้ร้อนแล้ว น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะ เราก็จะใส่ปลาทูลงไป ไม่ค่อยชอบหรอก มันชอบกระเด็นใส่ เอาหัวมันลงมาใส่นิดนึง แล้วก็หย่อนมันลงไป ทั้งตัวเลย พักปล่อยมันพักทิ้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลย เสร็จกันแล้วนะกับกับข้าวที่เราทำ เดี๋ยวเรามาลองชิมปลาทูกันก่อนเลย คำแรก โอ้ย เก้า นี่ปลาทู แล้วก็ดอกสโหน่ที่เราผัด น้ำพริกนิดนึง อันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้านะ ถ้าใครชอบน้ำพริกอย่างอื่นก็เป็นอย่างอื่น คำแรกของเรา นี่ น่ากินไหม เอาแล้วนะ อร่อย ต่อไปเป็นปลาปิ้งมั่ง โอ้เหนียวไปหน่อย แล้วก็ตักน้ำพริก อืมปลาปิ้ง คลิปนี้ก็เป็นกับข้าวบ้านๆนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ